ถ้าเปรียบเทียบการเยียวยาระหว่างสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาจะเยียวยาเฉพาะ บุคคลธรรมดา นะครับทราบว่าจะเยียวยาเฉพาะบุคคลธรรมดาที่เคยเสียภาษีให้กับรัฐของเขาเท่านั้นรัฐบาลของเขาเท่านั้น นะครับซึ่งเงินเยียวยาก็จะมีสองสนา มาจากมลรัฐแล้วก็มาจากรัฐบาลกลางคือเสียเงินให้กับรัฐบาลกลางก็ได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลกลางนะครับเสียเงิน ภาษี นะครับให้กับท้องถิ่นคุณก็จะรับเงินเยียวยาจากท้องถิ่นเงินก็จะเป็นสองก้อนก็จะมีแบ่งเป็นเด็ก นะครับแบ่งเป็นผู้ใหญ่สองส่วนในก็สองกรณี ส่วนเรื่องคนจนเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีการเยียวยาอะไรเป็นพิเศษแต่เตรียมที่กักไว้ที่พักที่เพิกอะไรให้นะครับในสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของการเยียวยานะครับการเยียวยาที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา การเยียวยาที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับเป็นตัวแบบมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าทำไมไทยกับสหรัฐอเมริกามีข้อแตกต่างกันอย่างไรเรื่องของการเยียวยา นะครับมาดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะปรากฏการณ์ทั่วโลกเกิดอะไรขึ้นบ้างเคนยาเครียดนะฮะผู้คนต่างแย่งอาหารเหยียบกันเองเละเทะนะครับ ผู้คนจำนวนมากมายในเคนยากำลังเผชิญกับวิกฤตอาหารนะครับท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แม้ว่าจะมีหน่วยงานช่วยเหลือแจกจ่ายอาหาร แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการทำให้คนจำนวนมากพากันเบียดเสียดทุบตีเพื่อแย่งอาหารเหยียบกันเองจนได้รับบาดเจ็บ มากมายนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเคนยาก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่ประธานาธิบดีของยิวมอบหมายให้สภานะครับตั้งรัฐบาลสมานฉันท์แห่งชาติหรือรัฐบาลแห่งชาตินั่นเอง สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีอิสราเอลนะ ริวเวน ริชลิฟลินนะครับมอบหมายให้สมาชิกรัฐสภาอิสราเอลตั้งรัฐบาลสมานฉันท์แห่งชาติ เกิดขึ้นหลังที่เบนนี่เกรนส์นะครับไม่สามารถตกลงกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูได้ นะครับหลังจากการเลือกตั้งวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาเป็นการเลือกตั้งทั่วไป นะครับครั้งที่สามของอิสราเอล ไม่ถึงปีนะครับโดยผู้นำฝ่ายค้านเบนนี่เกรนส์นะครับได้รับอนุญาตให้ใช้เวลาสี่สัปดาห์ในการจัดตั้งรัฐบาล อิสราเอล ผสมชุดใหม่ที่มีเสถียรภาพมากขึ้นหลังจากได้คัดเลือกเป็น รัฐสภาอิสราเอลในปลายเดือนที่ผ่านมานะครับแกรนท์แล้วก็อดีตผู้บัญชาการทหารอิสราเอลประกาศจะทำการจัดตั้งนะครับรัฐบาลฉุกเฉินสมานฉันท์ร่วมกับ เนทันยาฮูที่อยู่ในอำนาจตั้งแต่ปี สองพัน ให้สำเร็จนะครับก็สุดท้ายตกลงกันไม่ได้ ประธานาธิบดีเลือกนายกรัฐมนตรีตกลงไม่ได้ประธานาธิบดีก็บอกตั้งรัฐบาลแห่งชาติแล้วกันง่ายๆแล้วก็ปีประเทศหนึ่งที่น่าสนใจ ในขณะที่ญี่ปุ่น นะครับเร่งขยายตรวจหาโควิด สิบเก้า นะครับหลังมีผู้ป่วย <coughs> สะสมเฉียด หนึ่งหมื่น คน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าญี่ปุ่นเตรียมขยายมาตรการค้นหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับให้ทั่วถึงยิ่งขึ้น ด้วยการเปิดศูนย์คัดกรองแบบ drive thru นะครับและให้แพทย์ทั่วไปช่วยเก็บรวบรวมตัวอย่าง หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศยังคงเพิ่มขึ้นจนน่ากังวลนะครับหลายสัปดาห์ต่อมาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่ผ่านมาญี่ปุ่นยังคงมีการคัดกรองไวรัสอย่าง อย่างจำกัดมากนะครับท่ามกลางเสียงเตือนจากผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุข ที่ระบุว่าการตรวจตัวอย่างครอบคลุมอย่างกว้างขวางคือกลไกนะครับที่ช่วยให้ ค้นพบผู้ป่วยโดยเร็วและนำผู้ป่วยเหล่านั้นนะเข้าสู่กระบวนการกักโรคนะครับญี่ปุ่นตอนนี้ก็กำลังหนักในญี่ปุ่นสิงคโปร์เนี่ยหนักเลย กลับมามีตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่ามีการแพร่ระบาดมากขึ้นนะก็ตอนนี้ทั้งญี่ปุ่นทั้งสิงคโปร์นะก็มีการยกตัวอย่างว่าควรจะเอารูปแบบไทยที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ในขณะที่พระนาง พระราชินีอลิซาเบธ <coughs> นะครับทรงยกนะครับกรณี ยิงสลุดนะครับในวันยกเลิกในการยิงสลุดในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองของอังกฤษนะครับทรงขอไม่ให้มีการยิงสลุดเพื่อเฉลิมฉลองนะครับ พระชนมพรรษาของพระองค์นะครับผู้สื่อข่าว ไอ ที วี News นะครับระบุในรอยเตอร์ ระบุใน Twitter นะครับว่าพระองค์ทรงคิดว่ามันไม่เหมาะสมท่ามกลาง วิกฤตนะครับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับการยิงสลุดที่มีการ กระสุนเปล่าจากสถานที่ต่างๆในกรุงลอนดอนมักจะถูกใช้เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสต่างๆเช่นการครบรอบวันเกิดนะครับและวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระราชินีซึ่งจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน นะครับผู้สื่อข่าวคลิฟ อ้างถึงแหล่งข่าวของสำนักพระราชวังเบกกิงแฮมว่าสมเด็จพระราชินีทรงไม่อยากให้มีมาตรการพิเศษใดๆในการจัดยิงสลุดได้นะเนื่องจากพระองค์คิดว่าไม่เหมาะสมในช่วงเวลานี้ก็เป็นอีกพระราชประสงค์หนึ่งนะครับของสมเด็จพระราชินี ในขณะที่ยอดโควิดนะครับในอิหร่านตอนนี้ยังพุ่งไม่หยุดนะฮะก็ปรากฏว่าทะลุ ห้าพัน คนยอด รายวันลดลงอย่างต่อเนื่อง สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าอิหร่านนะครับพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า อีก เจ็ดสิบสาม ราย นะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อนะครับอย่างเป็นทางการเพิ่มขึ้น ห้าพัน กับ สามสิบเอ็ด ราย นะครับขณะที่รัฐบาลเริ่มอนุญาตให้ธุรกิจขนาดเล็ก เปิดบริการได้อีกครั้งในกรุงเตหะรานเช่นเดียวกับหลายๆจังหวัด นะครับซึ่งก็เป็นการลดลงของจำนวนผู้เสียชีวิตรายใหม่ใน ยี่สิบ ชั่วโมงติดต่อกันเป็นวันที่ เจ็ด และก็เป็นการลดลงในระดับตัวเลข สอง หลัก ติดต่อกันวันที่ ห้า นะครับโฆษกของกระทรวงของอิหร่านก็รายงานแบบนั้นก็เริ่มจะมีการเปิดนะครับกิจการนะเกิดขึ้นในขณะที่เอกวาดอร์ นะครับระบุยอดตายด้วยโควิด สิบเก้า เนี่ยครับสี่ร้อยกว่าคนนะครับแต่ข้อมูลยังบ่งชี้ว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นหมื่นคน สำนักข่าว บี บี ซี News นะครับรายงานว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า อย่างเป็นทางการของเอกวาดอร์นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสาม ราย แต่ตัวเลขใหม่ๆที่ออกมาเพียงแต่จังหวัดเดียวนะครับของประเทศ ละตินอเมริกาแห่งนี้นะครับกลับส่อแสดงความ ชัดเจนว่ามีคนตายเป็นหลักหมื่นคนแล้วนะครับรัฐบาลแถลงว่าในช่วงสองสัปดาห์รอบแรกของเดือนเมษายนในจังหวัด กัวยัดนะครับมีผู้เสียชีวิต หกพันเจ็ดร้อย คนสูงขึ้นลิบลิ่วนะครับจากปกตินะครับในระยะเวลาดังกล่าวท้องที่มีอัตราราวๆประมาณ หนึ่งพัน คนเท่านั้นนะฮะซึ่งก็ไทยก็ถือว่าดีกว่าเขาถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในขณะที่เกาหลีเหนือ นะครับเกาหลีเหนือแจ้งชุมชนว่ามีผู้ติดโควิดหลายคนแล้วนะครับเป็นแหล่งข่าวภายในที่เกิดขึ้นสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า ทางการเกาหลีเหนือบอกกับพลเมืองนะครับ ในการบรรยายสาธารณะว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในหลายคนนะในประเทศตั้งแต่เดือนมีนาคม ขัดแย้งกับคำกล่าวของทางเปียงยางที่ว่าประเทศนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อ ได้จากการยืนยันของ Radio Free Asia นะครับคำบรรยายดังกล่าวนะครับแจ้งให้กับองค์กรและกลุ่ม อาสาสมัครชุมชน นะครับว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายรายในประเทศแต่ไม่ได้บอกตัวเลขแต่อย่างใดนะครับ Radio Free Asia หรือ อาร์ เอฟ เอ ระบุโดยอ้างแหล่งข่าวรายหนึ่งในเปียงยาง แล้วก็อีกรายในจังหวัดยางกังนะครับบรรยายระบุว่าผู้ติดเชื้อในกรุงเปียงยางในจังหวัดวังอวังเฮไตนะครับจังหวัดกำยองเหนือนะครับ อาร์ เอฟ เอ รายงานว่าจังหวัดกำยองเหนือนะฮะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศและขณะนี้จังหวัด วังเฮใต้นะครับอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก่อนหน้านี้ทางเปียงยางได้เพิ่มมาตรการนะครับตรวจสอบด่าน ชายแดนสั่งให้ ชาวต่างชาตินะฮะจากประเทศใดก็ตามที่มีรายงานผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องกักตัวเป็นเวลา สามสิบ วัน และส่งกลับ นักการทูตหลายสิบคนออกจากประเทศเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับทางการของเกาหลีเหนือตรวจสอบพบอยู่ว่ามีช่องโหว่ในโรคระบาดนี้เข้ามาอยู่อีกหรือไม่นะครับหลังจากมีการปิดชายแดนน่านฟ้าน่านน้ำอาณาเขตนะครับสำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือก็รายงานแบบนั้นนะซึ่งก็เป็นรายงานข่าวนะที่ยังไม่เป็นทางการนะครับสำหรับเกาหลีเหนือ นะครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ประเทศเท่านั้นที่ยังคงรอดอยู่โดยเฉพาะในแอฟริกา ในขณะที่สิงคโปร์ นะครับปรากฏว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสอง รายนะครับหนักสุดตั้งแต่โควิดเริ่มระบาดเป็นต้นมา สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์ยืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสอง ราย นะครับซึ่งเป็นตัวเลขรายวันสูงสุดนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดโดยผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าว ที่อาศัยรวมกันอยู่ตามหอพัก นะครับนี่ก็เป็นต้นแบบเลยล่ะนะครับที่ สิงคโปร์ต้องมาดูแบบไทยเอารูปแบบไทย ถ้าไทยไม่วางกลยุทธ์การบริหารจัดการให้เรียบร้อย <coughs> นะฮะไม่ใช้หลักเรื่องของจิตสำนึกเป็นหลักเนี่ย มันจะส่งผลทำให้เกิดการแพร่ระบาดมากขึ้นสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะฮะ ที่กำลังแพร่ระบาดในเอเชียเอเชียก็กำลังหนักยุโรปก็กำลังหนักนะครับตะวันออกกลางก็ยังหนักเหมือนกันนะยังคงดีขึ้นเล็กน้อยก็มีอย่างอิสราเอลก็เริ่มเปิดกิจการได้ แต่ก็ยังไม่ง่ายนะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า ยังอยู่กับเราอีกนานเลยล่ะนะจนกว่าจะมีวัคซีนที่ก็มีรายงานว่าวัคซีนเริ่มมาละ ในขณะที่นายกรัฐมนตรี เลโซ เลโซโทนะครับเดือดจัดส่งทหารตรึงกำลังทั่วเมืองหลังนะครับ โดน ตรสงสัย เอี่ยวการเสียชีวิตของภรรยาเก่า นะครับ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่านายกรัฐมนตรี เลโซโท โทมัสนะครับประกาศส่งทหารออกไปควบคุมสถานการณ์บนท้องถนน อ้างเหตุผลมีหน่วยงานรักษากฎหมายในประเทศบ่อนทำลายประชาธิปไตย เกิดขึ้นหลังตำรวจนะฮะตั้งข้อสงสัยว่าพวกเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของภรรยาเก่าเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เอ พี รายงานนะครับล่าสุด หลังจากที่ศาล รัฐธรรมนูญเลโซโทออกมาคำสั่งคว่ำการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี เลโซโทนะครับที่ก่อนหน้าสั่งให้สภายุติการทำงานเป็นการชั่วคราว การแถลงการทั่วประเทศนะครับของ ทาบาเน <coughs> วัย แปดสิบ ปียืนยันว่าเขาส่งกำลังทหารออกไปตามท้องถนน เพื่อรักษาความสงบและสามารถใช้มาตรการใดๆตามความจำเป็น นี่ทำให้หลีกเลี่ยงที่จะนำชาติไปสู่อันตรายนะครับเขาระบุแบบนั้น แหล่งข่าวระดับสูงในรัฐบาลนะครับก็บอกว่าผู้บัญชาการตำรวจนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยผู้บัญชาการนะฮะ ซา พัสกานะครับและตำรวจระดับสูงนายอื่นถูกกองทัพควบคุมตัวไว้แล้วนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ขึ้นที่เกิดขึ้นทั่วโลกตอนนี้ โดยรวม สถานการณ์ทั่วโลกดีไหมบางประเทศดีบางประเทศแย่ลง นะครับในสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันเดินหน้าจะต้องเปิดให้ได้ นะครับตอนนี้กระบวนการการต่างประเทศประเทศไหนเริ่มกระบวนการเยียวยาแล้วบ้าง ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่เริ่มกระบวนการเยียวยาในมาเลเซียก็นายกรัฐมนตรีนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการเยียวยาเหมือนกันแต่ยังทราบว่ายังไม่ได้รับเงิน ถ้าเปรียบเทียบการเยียวยาระหว่างสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาจะเยียวยาเฉพาะ บุคคลธรรมดา นะครับทราบว่าจะเยียวยาเฉพาะบุคคลธรรมดาที่เคยเสียภาษีให้กับรัฐของเขาเท่านั้นรัฐบาลของเขาเท่านั้น นะครับซึ่งเงินเยียวยาก็จะมีสองสนา มาจากมลรัฐแล้วก็มาจากรัฐบาลกลางคือเสียเงินให้กับรัฐบาลกลางก็ได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลกลางนะครับเสียเงิน ภาษี นะครับให้กับท้องถิ่นคุณก็จะรับเงินเยียวยาจากท้องถิ่นเงินก็จะเป็นสองก้อนก็จะมีแบ่งเป็นเด็ก นะครับแบ่งเป็นผู้ใหญ่สองส่วนไงก็สองกรณี ส่วนเรื่องคนจนเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีการเยียวยาอะไรเป็นพิเศษแต่เตรียมที่กักไว้ที่พักที่เพิกอะไรให้นะครับในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ก็เฉลี่ยบางครอบครัวที่มีลูกก็ได้ประมาณแสนกว่าบาทถ้าไม่มีลูกมีหลานเนี่ยนะครับไม่มีลูกเนี่ยไม่มีลูกก็ได้ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท ถ้ามีลูกก็ประมาณแสนกว่าบาท นะครับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้ก็เริ่มที่มีก็เรียกว่า citizen American citizen นะครับก็สามารถที่จะ ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา ในประเทศไทยการเยียวยาเนี่ย ก็แบ่งเป็นระยะ เขาเรียกว่าผู้ได้รับผลกระทบทางตรง นะครับคือถูกปิดกิจการตามคำสั่งของรัฐ ผู้ได้รับผลกระทบทางอ้อมนะคนจนทั้งหลายก็รับ คือใครต้องมีการไปลงทะเบียนว่าคุณได้รับผลกระทบ นะครับใน สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจ่ายเฉพาะคนเสียภาษีนะครับคนไม่เสียภาษีเขาไม่ให้เลยนะนะนั่นหมายความว่าการเยียวยาของไทยกับของสหรัฐอเมริกาต่างกันไหมต่างกันและไปเทียบกับ ญี่ปุ่นต่างกันไหมญี่ปุ่นก็ต่างกันก็จะจ่ายครอบครัวละ สามหมื่น อะไรเงี้ยในสิงคโปร์ไอในมาเลเซียมาเลเซียก็ต่างกันนะครับแต่ละประเทศเนี่ยจะมีการเยียวยาที่ต่างกันเพราะว่ามีกระบวนการการเก็บภาษีที่ต่างกันและก็มีรูปแบบการปกครองที่ต่างกันบางคนบอกถามว่าทำไมไทยไม่เหมือนสหรัฐอเมริกา นะในสหรัฐอเมริกาไม่มีต้นไม่มีการลดต้นลดดอก นะครับใครเป็นหนี้อยู่ไม่มีการลดต้นลดดอกไม่มีการลดค่าไฟไม่มีการลดค่าน้ำ นะครับไม่มีการให้กู้ยืมซอฟท์โลนอัตราดอกเบี้ยต่ำไม่มี นะครับแล้วก็ใน มาเลเซียก็ไม่มีนะครับมาเลเซียแจกอย่างเดียวเลยนะครับแจกอย่างเดียวเป็นหลักในอเมริกันก็แจกอย่างเดียวเป็นหลักเรื่องกระตุ้นสภาวะเศรษฐกิจเขาลดอัตราดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับให้ ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งเขาทำไปแล้ว สองสาม ระลอกแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ไทยเนี่ยไทยเนี่ยมีความเดินกลยุทธ์ที่แตกต่างกันนะครับซึ่งหลักของไทยเนี่ยเป็นเรื่องของการเยียวยาควบคู่กับการฟื้นฟูนะการเยียวยาคืออะไรคือการจ่ายเงินให้รับผลกระทบทางตรงและก็ผู้รับผลกระทบทางอ้อมนะครับ ส่วนฟื้นฟูเนี่ยฟื้นฟูก็เรื่องของการ ใช้งบประมาณ นะครับในการกู้ดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทนะครับนี่คือการฟื้นฟูนะครับเยียวยายังมีอีกนะฮะที่พูดถึงเนี่ยก็คือว่า สามเดือนหกเดือนบ้านรถ นะครับเงินที่ไปกู้ธนาคารไม่เกินห้าร้อยล้านบาทเนี่ยก็จะต้องเลื่อนออกไปอีกสามเดือนคือไปขอความร่วมมือธนาคารนะครับให้เลื่อนออกไปอีกสามเดือนเพื่อทำการสนับสนุนคนไทย สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่าแต่ละประเทศไม่ได้มีรูปแบบเหมือนกันบางคนบอกอุ้ย สหรัฐให้เยอะ มาเลเซียให้เยอะนะครับให้เงินเยอะแต่เขาไม่ไม่เดินเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการฟื้นฟูเศรษฐกิจเขาเดินเฉพาะเงินกลยุทธ์การเยียวยาอย่างเดียวเขาไม่เดินกลยุทธ์การฟื้นฟู นะครับพอไม่เดินกลยุทธ์การฟื้นฟูท่านผู้ชมคอยดูนะฮะคอยดูสหรัฐอเมริกาคอยดูมาเลเซีย เขาจะช้ากว่าปกติ นะครับ หลักการบริหารจัดการประเทศเนี่ยมันแบ่งเป็นปัจจัยภายนอกแบ่งเป็นปัจจัยภายใน นะครับภายนอกประเทศก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดจากภายนอกภายในคือการแพร่ระบาดจากภายในแบ่งเป็นสองส่วนนะนะนี่คือปัจจัยที่เกิดขึ้น และปัจจัยต่อไปสิ่งที่ตามมาและก็น่าสนใจก็คือว่า ปัจจัยภายในจะแบ่งหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของป้องปรามป้องกันนะครับ การ ละเมิด นะครับการฝ่าฝืน นะแล้วก็ป้องกันอาชญากรรมแล้วก็ปรามไม่ให้มีการเกิดเกิดหนักขึ้นนะอันนี้คือป้องปราม เยียวยาคือผู้ได้รับผลกระทบทางตรงและผู้ผลได้รับผลกระทบทางอ้อมนะครับ ฟื้นฟูก็กระตุ้นเศรษฐกิจ นะฮะ ซึ่งในประเทศไทยเริ่มมีการลงมือแล้ว ในประเทศอื่นเขายังไม่มีการฟื้นฟูเศรษฐกิจเลยนะนั่นหมายความว่านะฮะมีการประเมินบอกว่าคนจะตกล้านเจ็ดตกงาน เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนในประเทศไทยผมฟันธงไม่ถึง นะครับเต็มที่กับล้านคน นะฮะนั่นหมายความว่ามันจะหายไปไหนตั้งเจ็ดล้านคนกว่านั่นหมายความว่ากลยุทธ์ที่เราดันเกมเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ ระยะเวลาในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง ในช่วงเดือน มกราคมตั้งแต่ปลายปีอ่ะ ปลายปีคือธันวาคมไปต้นไปอ่ะประมาณวันที่สิบห้าธันวาคมไปต้นไป ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองของไทยสถานการณ์มันจะดีขึ้นและก็ปีหกสี่เนี่ยเริ่ม ฟื้นฟูเข้าสู่สภาวะปกติและก็จะดีขึ้นกว่าเดิมเพราะ การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไข revolution หรือ reform เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบแล้วธุรกิจที่มีอยู่เดิมมันจะไม่เหมือนเดิม กลยุทธ์การบริหารจัดการจากเดิมมันจะไม่เหมือนเดิมมันจะเป็นลักษณะการทำควบคู่กันโดยเฉพาะออนไลน์กับการขายหน้าตรงหน้าร้าน ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปการเรียนการสอนจะเปลี่ยนไปวันเวลาจะเปลี่ยนไปความคิดของคนจะเปลี่ยนไประวังมากขึ้น อย่างไรก็ตามต่างชาติก็ยังคงชมเชยว่าไทยสามารถที่จะวางกลยุทธ์ได้แตกต่างจากชาติอื่นนะ บางคนบอกชาตินั้นมันดีกว่าชาตินี้ไม่ดีกว่าตอนนี้องค์การอนามัยโลกนะครับต่างชาติไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษสิงคโปร์ญี่ปุ่น เยอรมนีชมเชยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความพร้อมที่สุด นะครับเรื่องการไว้ระยะห่างทางสังคมเรื่องของจิตสำนึก นะครับเรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเนี่ยนะฮะจนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยชมเชยการทำงานของรัฐบาลและส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันเป็นหลักเชิงการบริหารเลยล่ะนะครับและก็เป็นการบริหารชั้นสูงซึ่งตอนนี้ในสหรัฐอเมริกายังไม่ได้มีเข้าสู่กระบวนการ ฟื้นฟูเลยในมาเลเซียยังไม่เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแต่เราไปละเราเดินหน้าไปละ สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศิลป์ยุทธวิธีที่มีศิลปะในยามสถานการณ์วิกฤตและฉุกเฉินนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ตลอดมาทุกชีวีนั้นมีความหมาย ทุ่มเทกายดูแลรักษาปวงชน มาวันนี้พบผ่านภัยเจอพายุฝน เราทุกคนพร้อมฝ่าฟันพยันตราย ในกองทัพไทยนี้ขอเราเป็นหน่วยกล้าตาย พร้อมพลีกายเพื่อพี่น้องประชาชน เราทุกคน จะสู้แม้ชีวาวาย เพื่อวันใหม่ สดใสหลุดพ้นโรคา